มึงสิบอกเขาบ่บอก
มึงไปแขกรัฐไหนวะไอ้บาง ฮะ
กูบ่แม่นเสี่ยวมึงเด้อ เจ็บบ่
เมื่อกี้แม่งโดนลูกเดียวอะ มึงช่วยแบบทีเดียวโดนสองลูกได้
มึงเก่งเนาะเป็นตังงืดเนาะ
ไหม เฮ้ยกึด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 
เป็นจังได้
แซ่บไป มีอีกบัวมีอีกบัวจัดมา
เดี๋ยวจะจัดให้เด้อ
จัดหนักๆเลยไอ้บังเอ้ย
ประคำน้อย
อะไรวะ
ชะนี
มึงไปเอาหมอนทองมาดีกว่า ชะนีแม่งถูกไม่ระคายไข่กูหรอก
บักข้านี่ปักดีแท้นอ เป็นจังได
มึงไปเอามาทุกพันเลยนะไอ้บัง นะชะนีหมอนทอง กระดุมก้านยาวเอามา